อยากบอกว่า ให้มามอบตัวเถอะอยากเห็นหน้าแล้ว และแม่ต้องเก็บความอึดอัดนี้มาไว้ตั้งนานนะ เพราะแม่กลัวว่า ยายจะไม่เข้าใจเราหรือเปล่าพี่น้องญาติแม่จะไม่เข้าใจแม่หรือเปล่า อยากให้ลุงเคลียร์ตัวเองสักทีเถอะแม่สงสัยนะแม่อยากให้ลุงเคลียร์ตัวเองญาติแม่นี่คือแม่ยอมสงสัยเป็นคนสุดท้ายเลยนะ แม่ก็อยากให้ลุงเคลียร์ตัวเองเราต้องอยู่กันต่อไปนะ เขาเป็นญาติแม่น่ะเขาเป็นคนสุดท้ายที่แม่คิด แม่สงสัยช่วงเวลา ที่เขาไปรับพระอันดับแรกนะช่วงเวลาที่เขาไปรับพระทำไมมันนานจังแล้วก็เปลี่ยนแปลง เคยให้สัมภาษณ์ กับข่าวช่องนึงว่าออกจากบ้านตอนที่ไปรับพระน่ะ 9:30 แล้วไปถึงพระพระบอกว่า 10:07 อันนี้คือที่แม่รู้ 10:07 ที่พระบอก
มันหายไปกี่
มันหายไป37 นาที แม่อยากให้ลุงพลออกมาพูดด้วยว่าช่วง 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาคุณอยู่ไหน เราเสียลูกไปค่ะเขาควรได้รับโทษที่สะสมเท่ากันและครอบครัวเขาต้องได้รับความเจ็บปวดเหมือนที่เราเจอ